เขาว่าคนนอนนี่บ่ภาวนาก็มันนะ <laughs> แฮ่งนอนเว็นนี่โอ้ยนิวรณ์ครอบเพิ่นว่า อาจารย์ว่าพากันไปนอนแต่กี้พระมาอยู่นำอาจารย์นี่คักตัวอาจารย์ว่ากินข้าวแล้วพากันไปนอน นอนแล้วไผอยากเฮ็ดหยังก็จั่งเฮ็ด บ่มีดอกครูบาอาจารย์ในโลกนี้บอกว่ากินข้าวแล้วไปนอน มีแต่ว่าให้ไปนั่งสมาธิ ไปเดินจงกรม เจ้าไปเดินจงกรมเจ้าก็เหงานอนเชื่อนี่ ร่างกายมันกำลังอยากนอน พอเฮากินข้าวไปมันสิดึงเลือดขึ้นมา ย่อยอาหาร มันสิอยากนอนนี่ระบบร่างกาย เฮาก็ตอบสนองมันซะนอนไปพอเฮานอนแล้ว ร่างกายมันสิย่อยได้ดีเป็นหยังอาจารย์คือขี้ง่าย อาจารย์นี่ ขี้บ่เป็นก้อนได้ นะมันย่อยง่าย ระบบอาจารย์นี่ย่อยง่ายแฮง ก็พากันกินแล้วบ่นอนมันเลยย่อยยาก เราเอาพลังงานทั้งหมดมาย่อยอาหาร บ่ซั้นมันสิแบ่งพลังงานไปทางอื่นนะเอามาย่อยอาหารมันเลยย่อยง่าย บัดนี้ร่างกายก็ได้พักผ่อนมันตื่นขึ้นมาแล้ว กระปรี้กระเปร่าเฮ็ดหยังได้หมดบัดนี้หมดมื้อหมดมื้อเลย หมดมื้อ แต่คันมันอยากนอนนี่เอาพลังงานมาใส่มันก็แบ่งกันไปอาหารก็เลยบ่ย่อยบ่ดี อาหารก็ย่อยบ่ดีร่างกายก็พักผ่อนบ่เพียงพอ ยามค่ำมาก็สิปวดหัวได้บัดนี้ ก็สิ ร่างกายมันเมื่อย บัดนี้ฝึกให้เจ้าของตื่นยามหลับก็บ่หลับบัดนี้ จะนอนไปโลดตาแข็งมองกล้อง มันบ่ พุทโธพุทโธอยู่หั่นแหล้ว พุทโธก็โธไป <laughs> ไปตื่นหอนในฝันพุ่นบัดนี้ ยามนอนยังบ่ยอมให้ฝันนะต้องตื่นให้ได้นะ พุทธนะภาวนา มันเกิน ผู้ใดฝันบ่ภาวนาเพิ่นว่า โอ้ยอาจารย์นี่ทำลายทุกอย่างเลยที่คนเขาว่ากัน เวลานอนก็ให้นอน นะ เวลาหลับก็ให้ฝัน <laughs> หรือบ่ฝันก็แล้วแต่แม่นบ่แต่อย่าไปย้านมันของหมู่นี้มันเป็นเรื่องของ ขันธ์ห้าระบบร่างกาย นะ กิเลสสิทำลายเฮาได้ก็ต่อเมื่อเฮาตื่นขึ้นมาพี่ดอก นะ ผู้ใดแฮ่งนอนแฮ่ง บ่ต้องมาทำความชั่วตัว แฮ่งนอนได้หลายแฮ่งบ่ทำความชั่วได้ อีหลี <laughs> พวกมันหลอนยามันย่างเบิดมื้อเบิดคืน มันสิต่างหยังจากเฮาตื่นล่ะคันเฮาตื่นแล้วจิตมันบ่ตื่นอีหลี บ่ตื่นจากกิเลส มันบ่สู้พวกหลอนยาดอกคันพวกสิว่าตื่น <laughs> ให้แยกกายกับใจออกให้ได้ เฮาจั่งสิเข้าใจ บ่ซั้นเฮาสิเอาการภาวนามาเป็นร่างกาย มันเลยสิทรุด สิเสื่อม ก็ยังว่าไคอยู่อาจารย์เข้าใจแต่น้อย คันบ่ซั้นอาจารย์ก็สิเฒ่ามาก็สิป่วยหลาย เพราะสิไปนั่งดน ไปนั่งดน คืออย่างครูบาอาจารย์รุ่นเก่า นั่งดนก็ทำลายสุขภาพเจ้าของ มันบ่ได้หม่องนั่งดอก พากันทุกข์เด้
นั่งทีละชั่วโมงกว่าเลย
นั่นแหล้วบัดนี้ พอสิลุกก็ขาก็ไปทางอื่นแล้วบัดนี้ ขาก็ไปทางเขาแล้ว คันสิมองว่าหมู่เฮาบ่ค่อยมีปัญญา คันเจ้านั่งอยู่ผู้เดียว อาจารย์เชื่อเลยว่าเจ้าปวดเจ้าก็พลิกแม่นบ่ เจ้าฉลาด จิตมันฉลาดด้วยตัวของมันเอง แต่พอมาภาวนาแล้วเริ่มโง่ บ่พลิก นี่แหละนักภาวนาเฮาที่ไปบ่ฮอดไสนะ